จากตำรานาคเวทและคัมภีร์โหรโบราณหลายสาย ต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ทั้งสามวันเกิดมีช่องพลังบางอย่างสอดคล้องกับธาตุของพญานาคอย่างประหลาด ไม่ว่าจะเป็นพลังไฟที่ต้องการการหล่อเลี้ยง พลังน้ำที่ไวต่อญาณสังหรณ์หรือพลังมรณะที่ต้องการผู้เปิดทางชะตา ทุกอย่างล้วนมีรากเหง้าจากศาสตร์โบราณที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่ก็ไม่อาจมองข้ามได้เช่นกัน และเมื่อเรื่องราวเหล่านี้ถูกรวบรวมขึ้นมาอย่างเป็นระบบ คุณอาจพบว่า ดวงชะตาของตัวเองมีสายสัมพันธ์บางอย่างกับพญานาคมาตั้งแต่กำเนิดโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ความลับของชะตาอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด พร้อมหรือยังที่จะเปิดประตูบานนั้น คนเกิดวันอาทิตย์ ไฟแรงที่ต้องการน้ำหล่อเลี้ยง เส้นทางสู่ความสำเร็จที่ราบรื่นด้วยบารมีแห่งพญานาค คนเกิดวันอาทิตย์เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์เอง คือแหล่งพลังงานอันมหาศาล สว่างไสวัยและทรงอำนาจ ธาตุประจำวันคือธาตุไฟ อันร้อนแรงและเต็มไปด้วยพลังขับเคลื่อน ทำให้ผู้ที่เกิดในวันนี้มักเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มีความเด็ดขาด และมีไฟในการทำงานที่เปี่ยมล้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นคุณสมบัติที่นำไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ไม่ยาก พลังแห่งไฟและความท้าทายตามดวงชะตา ในทางโหราศาสตร์ ดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนของอำนาจ การงาน เกียรติยศ และความดุดัน พลังไฟนี้เป็นเสมือนดาบสองคม ในด้านหนึ่ง มันคือแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ในอีกด้าน ความร้อนแรงที่มากเกินไป ก็อาจนำมาซึ่งปัญหาและความติดขัดในชีวิตได้ ดังที่ตำราระบุไว้ชัดเจนว่า คนวันอาทิตย์มักมีพลังไฟเด่น ทำให้ชีวิตบางช่วงติดขัดเนื่องจาก แรงเกินไป ความมุ่งมั่นที่มาพร้อมกับความดุดันและความเด็ดขาดที่มากเกินไป อาจทำให้ขาดความยืดหยุ่น และการประนีประนอมนำไปสู่ความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชา เนื่องจากการสื่อสารที่มักเน้นความรวดเร็วและตรงไปตรงมา จนขาดความละเอียดอ่อน ส่งผลให้การทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ความเชื่อมั่นในตนเองสูงเกินไป อาจทำให้มองข้ามความคิดเห็นของคนรอบข้าง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาตนเองและการทำงานเป็นทีม มีศัตรู ความโดดเด่นและอำนาจบารมีที่แผ่ออกไปอย่างเจิดจรัส อาจดึงดูดความริษยาและความไม่พอใจ ความเป็นผู้นำที่ชัดเจนและมีชัยชนะอยู่เสมอ อาจสร้างความไม่พอใจแก่ผู้ที่อยู่ภายใต้อำนาจหรือคู่แข่ง ส่งผลให้เกิดศัตรูทางการงานหรือทางสังคมได้ง่าย ศัตรูเหล่านี้มักจะมาจากความไม่พอใจในความสำเร็จและความไม่ยอมอ่อนข้อของผู้เกิดวันอาทิตย์นั่นเอง งานสะดุดตามดวงชะตา เมื่อไฟลุกโชนจนเกินขอบเขต ย่อมเกิดความแห้งแล้งและร้อนอุ ในทางดวงชะตา พลังงานที่พุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว อาจนำมาซึ่งการเผาผลาญตนเอง หรือเบิร์นเอาท์ ทำให้ขาดความอดทนในระยะยาว งานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ หรือความต่อเนื่องยาวนาน มักจะเกิดความติดขัดไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ความร้อนของไฟยังหมายถึงอุปสรรคที่เกิดจากความใจร้อน และการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป โดยขาดการไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน ศาสตร์แห่งการปรับธาตุไฟนำหน้าควรพึ่งพลังวารีตามคัมภีร์นาคเวท ตำราโหรนาคเวทได้ชี้ทางแก้ไขสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไว้อย่างลึกซึ้งและแยบคาย โดยระบุว่า ผู้มีไฟนำหน้าควรพึ่งพลังวารี เพื่อให้โชคหลั่งไหลและอุปถัมภ์ทางงานใหญ่ หลักการนี้คือการใช้พลังธาตุที่ตรงกันข้ามมาช่วยปรับสมดุล ซึ่งอธิบายได้ตามหลักการของคัมภีร์นาคเวทภาคปรับธาตุดังนี้ หนึ่ง ความแตกต่างของธาตุ ธาตุไฟคือความร้อน ความสว่าง ความแห้งแล้ง ความรวดเร็ว ความแข็งกร้าว มุ่งไปข้างหน้าโดยตรง ธาตุน้ำคือพลังวารีและพญานาค คือความร่มเย็น ความชุ่มชื้น ความอ่อนโยน ความยืดหยุ่น ความไหลลื่น โอบอุ้ม และโอบล้อม กลไกการปรับสมดุล การบูชาพญานาคคือการดึงเอาพลังธาตุน้ำมาผสมผสานกับธาตุไฟที่ร้อนแรง ธาตุน้ำเป็นพลังงานแห่งการหล่อเลี้ยงและโอบอุ้ม เมื่อไฟที่มุ่งมั่นและแข็งกร้าวได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยน้ำ ธาตุไฟจะไม่ถูกดับ แต่จะกลายเป็นไฟที่ให้ความอบอุ่นและแสงสว่างที่เจริญรุ่งเรืองอย่างมั่นคง แทนที่จะเป็นไฟที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ธาตุน้ำยังเป็นสื่อนำพาโชคลาภและความสัมพันธ์อันดีให้ไหลเข้ามาสู่ชีวิต พลังวารีจากพญานาคจะช่วยให้คนเกิดวันอาทิตย์มีความเย็นเข้ามาควบคุมความร้อนของอารมณ์และคำพูด ทำให้การแสดงอำนาจเป็นไปอย่างมีเมตตา และเป็นที่ยอมรับมากกว่าการใช้อำนาจแบบเผด็จการ นี่คือหัวใจสำคัญของการปรับธาตุที่ระบุในคัมภีร์นาคเวท อานุภาพแห่งการบูชาพญานาค ความร่มเย็นที่นำพาโชคลาภ เมื่อพลังธาตุไฟที่ร้อนแรงของคนวันอาทิตย์ได้รับการปรับสมดุลด้วยพลังธาตุน้ำอันเย็นและไหลริน การบูชาพญานาคจึงเสริมส่งคุณลักษณะสำคัญที่ขาดหายไปได้แก่ เพิ่มความเมตตาและการลดศัตรู ธาตุน้ำช่วยลดความดุดันและความแข็งกร้าว ทำให้ผู้ที่บูชามีจิตใจที่อ่อนโยนลง มองเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ปกครองที่ประสบความสำเร็จ ความเมตตาที่แผ่ออกไปจะช่วยลดแรงเสียดทานและแรงต่อต้านจากคนรอบข้าง ทำให้จากที่เคยมีศัตรูก็กลายเป็นมิตร หรือผู้ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือแทน เพิ่มความโชคลาภจากผู้ใหญ่และการสนับสนุน พญานาคเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และอำนาจบารมีที่ซ่อนอยู่ในภพภูมิที่ยิ่งใหญ่ การบูชาจะช่วยเปิดทางให้ได้รับความเมตตา ความช่วยเหลือ และโอกาสดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการงาน ผู้มีอำนาจ หรือผู้ที่มีบารมีสูงกว่า โอกาสเหล่านี้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลมาหล่อเลี้ยงธาตุไฟในการทำงานของคนวันอาทิตย์ ไม่ขาดเชื้อเพลิง แต่เป็นเชื้อเพลิงที่ได้รับมาอย่างง่ายดาย และราบรื่นตามที่ควร เพิ่มความสนับสนุนจากคนรอบข้าง และความสามัคคี เมื่อความอ่อนโยนและความเข้าใจเข้ามาแทนที่ความเด็ดขาดที่มากเกินไป การทำงานร่วมกับผู้อื่นก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้น ความร่มเย็นที่แผ่ออกไปทำให้คนรอบข้างรู้สึกเข้าถึงง่าย และอยากให้การสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ส่งผลให้งานที่ต้องใช้ความร่วมมือขนาดใหญ่ สามารถสำเร็จได้โดยง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่คนวันอาทิตย์ซึ่งมักมีปัญหาเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่นต้องการเป็นอย่างยิ่ง การเสริมดวงและเส้นทางอาชีพที่รุ่งโรจน์เป็นพิเศษ การปรับธาตุไฟด้วยพลังวารีนี้ส่งผลดีต่อคนวันอาทิตย์ในทุกด้านของชีวิต แต่จะเหมาะสมและเห็นผลชัดเจนกับสายงานที่ต้องการทั้งอำนาจบารมี และความร่มเย็นควบคู่กันไป การบูชาพญานาคจึงเป็นกุศโลบายที่ช่วยให้พลังงานความสำเร็จของคนวันอาทิตย์ ถูกใช้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์สูงสุดตามหลักการปรับธาตุ งานราชการ งานที่ต้องใช้ทั้งอำนาจในการปกครอง และความเมตตาในการบริหาร การบูชาจะช่วยเสริมบารมีให้แข็งแกร่ง และลดความขัดแย้งกับลูกน้องหรือประชาชน ทำให้การปกครองเป็นไปอย่างราบรื่น และได้รับความเคารพนับถืออย่างแท้จริง การเลื่อนตำแหน่ง การที่งานใหญ่จะสำเร็จต้องมีผู้อุปถัมภ์และได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ การบูชาพญานาคช่วยเปิดทางให้ผู้ใหญ่เห็นความสามารถ และหยิบยื่นโอกาสสำคัญให้ โอกาสในการเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานจึงเปิดกว้างและเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด งานที่ต้องใช้ชื่อเสียงและงานด้านสังคม งานที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์สาธารณะสูง พลังธาตุน้ำจะช่วยภาพลักษณ์ดูอ่อนโยน เป็นมิตร และเข้าถึงง่ายขึ้นทำให้ได้รับการยอมรับและเป็นที่รักของผู้คนมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้างชื่อเสียงที่ยั่งยืน งานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางการเงินและการลงทุน พญานาคเป็นเจ้าแห่งทรัพย์และบาดาล การบูชาจะช่วยเสริมความมั่นคงทางการเงินให้แก่ผู้ที่ทำธุรกิจ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ทำให้ได้รับผลตอบแทนที่ดี และไม่ประสบกับความเสียหายจากการตัดสินใจที่ใจร้อนเกินไป สรุป การบูรณาการธาตุเพื่อความยั่งยืน สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ผู้เปรียบเสมือนดวงตาทิตย์ให้แสงสว่างและความอบอุ่นแก่โลก พลังธาตุไฟอันเป็นคุณสมบัติเด่นนั้น ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ อำนาจและชื่อเสียง แต่เพื่อมิให้ไฟนั้นกลายเป็นอุปสรรคที่นำมาซึ่งความดุดันและศัตรู คัมภีร์นาคเวทจึงเน้นย้ำถึงความจำเป็นของการใช้พลังวารีแห่งพญานาคเพื่อปรับสมดุล การบูชาพญานาคคือการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปให้แก่ดวงชะตา นำพามาซึ่งความเมตตา การอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ และโชคลาภที่หลั่งไหลไม่ขาดสาย เป็นการเปลี่ยนไฟที่เผาผลาญให้กลายเป็นไฟที่ส่องนำทาง เพื่อให้คนวันอาทิตย์สามารถใช้พลังอำนาจที่มีอยู่ ในการสร้างสรรค์ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ได้อย่างราบรื่นและยั่งยืนตามหลักการปรับธาตุอย่างแท้จริง คนเกิดวันจันทร์ สายน้ำแห่งเมตตาและโชคลาภ เปิดรับทรัพย์และความสมหวังด้วยบารมีพญานาค คนเกิดวันจันทร์มีดาวประจำวันคือดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวแห่งความนุ่มนวล อ่อนโยน และความรู้สึก ธาตุประจำวันคือธาตุน้ำ ที่เปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลริน มีความยืดหยุ่น ปรับตัวได้ตามภาชนะ และสามารถซึมซาบไปได้ทุกที่ คุณสมบัติเด่นของคนวันจันทร์คือ ความมีเสน่ห์ มีจินตนาการสูง มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ และมักมีญาณสังหรณ์ที่แม่นยำ น้ำกับญาณสังหรณ์อันล้ำลึก ในทางโหราศาสตร์ไทย ดาวจันทร์เป็นตัวแทนของความอ่อนไหว เสน่ห์ เมตตา ความซ่อนเร้น และสติปัญญาทางอารมณ์ ความเป็นธาตุน้ำนี้ทำให้คนวันจันทร์มีความสามารถพิเศษในการเชื่อมโยงกับพลังงานที่ละเอียดอ่อน ได้ง่ายกว่าคนธาตุอื่นๆ ดังที่ตำราได้กล่าวไว้ว่า ในโหรไทย ดาวจันทร์เป็นญาติของพญานาค เพราะต่างเป็นดาวแห่งน้ำและความซ่อนเร้น ซึ่งเป็นมิติเดียวกันกับพญานาค ผู้เป็นเจ้าแห่งบาดาลและสายน้ำ ความอ่อนไหวนี้เองทำให้คนวันจันทร์มักมีอินทรีย์ไว หมายถึงประสาทสัมผัสและจิตใจที่สามารถรับรู้และตอบสนองต่อพลังงานรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของคนรอบข้าง บรรยากาศของสถานที่ หรือแม้กระทั่งพลังงานทางวิญญาณ ซึ่งรวมถึงการรับพลังเมตตามหานิยมได้ง่ายกว่า การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับน้ำหรือความเมตตา จึงเห็นผลได้รวดเร็วสำหรับคนวันนี้ หลักการตามตำราไตรภูมิ นาคราช น้ำเข้ารู ความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างคนวันจันทร์กับพญานาค ถูกตอกย้ำด้วยตำราไตรภูมินาคราช ซึ่งเป็นตำราที่เน้นการอธิบายความเชื่อมโยง ระหว่างภพภูมิและพลังงานธาตุ โดยได้ระบุหลักการของการบูชาไว้ว่า ผู้เกิดน้ำย่อมรับบุญจากนาคได้ไว ดังน้ำเข้ารู มันบูชาจะเปิดโชคทางเมตตาและการเงิน หลักการนี้อธิบายถึงความสอดคล้องของธาตุอย่างชัดเจน ผู้เกิดน้ำหมายถึง ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ซึ่งมีธาตุน้ำเป็นพื้นฐาน บุญจากนาค หมายถึงพลังงานแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และเสน่ห์เมตตา จากพญานาคผู้เป็นเจ้าแห่งบาดาลและทรัพย์สมบัติ ดั่งน้ำเข้ารู เปรียบเทียบกับธรรมชาติของน้ำที่สามารถไหลซึมและแทรกซึมไปได้ทุกที่อย่างง่ายดายและรวดเร็วที่สุด ดังนั้น การบูชาพญานาคสำหรับคนวันจันทร์ จึงเปรียบเสมือนการเปิดช่องทางพลังงาน ให้โชคลาภและอุปถัมภ์ไหลเข้ามาสู่ชีวิตได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูงกว่าคนธาตุอื่นๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ธรรมชาติมอบให้แก่ผู้ที่เกิดภายใต้การดูแลของดาวจันทร์ อานุภาพแห่งการบูชาพญานาค การเติมเต็มความมั่งคั่งและความรัก การบูชาพญานาคสำหรับคนวันจันทร์ คือการเสริมความแข็งแกร่งให้กับพลังธาตุน้ำที่มีอยู่เดิมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เป็นการดึงเอาพลังงานด้านดีของพญานาค มาช่วยเสริมในส่วนที่ดาวจันทร์อาจจะอ่อนไหวหรือแปรปรวนได้ง่าย ธาตุน้ำจากพญานาคจะช่วยให้กระแสชีวิตของคนวันจันทร์ ราบรื่นและมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการเสริม โชคการเงิน หรือทรัพย์บาดาล พญานาคเป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ในบาดาล การบูชาจึงเป็นการเปิดทางให้โชคลาภทางการเงิน ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โชคลาภที่ได้มาจากการติดต่อเจรจา การค้าขาย หรือโชคลาภที่ไม่คาดฝัน การเงินจะไม่ติดขัด เหมือนสายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เสน่ห์เมตตา หรือมหานิยม ดาวจันทร์มีเสน่ห์อยู่แล้ว แต่การบูชาจะช่วยเสริมให้เสน่ห์นั้นมีพลังแห่งความเมตตามากขึ้น ทำให้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูจากผู้คนรอบข้าง ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และได้รับความช่วยเหลือจากมิตรสหายอยู่เสมอ เมื่อมีเมตตาก็ย่อมมีคนคอยสนับสนุนในทุกเรื่อง การค้าขายหรือการไหลเวียน ธาตุน้ำคือการไหลเวียนและการเคลื่อนไหว การบูชาพญานาคจึงเสริมพลังให้กับการค้าขาย ธุรกิจ การเจรจาต่อรอง และงานที่ต้องเดินทางติดต่อผู้คน ทำให้ธุรกิจการงานมีความคล่องตัวสูง มีการหมุนเวียนของเงินทองและลูกค้าอย่างไม่ขาดสาย เปรียบเหมือนน้ำที่ไหลจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่งอย่างไม่หยุดนิ่ง ความสมหวังในความรัก หรือความนุ่มนวลและเยือกเย็น ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งความรักและความอ่อนไหว เมื่อได้รับการเสริมด้วยพลังวารีจากพญานาค จะช่วยให้ความรักมั่นคงและราบรื่นขึ้น ความอ่อนไหวในอารมณ์จะได้รับการปรับให้มีความเยือกเย็นและหนักแน่นมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์มีความสมหวัง ไม่แปรปรวนตามอารมณ์ที่ขึ้นลงได้ง่าย ตามธรรมชาติของคนธาตุน้ำ ความสมดุลแห่งพลัง การปรับความอ่อนไหวให้เป็นพลังอำนาจ โดยธรรมชาติแล้ว คนวันจันทร์มีความอ่อนไหวสูง ซึ่งบางครั้งอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เกิดความกังวล ความลังเลใจ หรือความไม่มั่นคงทางอารมณ์ การบูชาพญานาคเข้ามามีบทบาทสำคัญในการปรับปรุงคุณลักษณะนี้ เปลี่ยนความแปรปรวนให้เป็นความมั่นคง พลังของพญานาคซึ่งเป็นพลังวารีที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงในบาดาล จะช่วยเสริมความหนักแน่นให้กับจิตใจของคนวันจันทร์ ทำให้ความอ่อนไหว กลายเป็นความละเอียดอ่อนที่ใช้ในการทำงานและการตัดสินใจ แทนที่จะเป็นความแปรปรวนทางอารมณ์ จากญาณสังหรณ์สู่การรับรู้ที่ชัดเจนขึ้น ญาณสังหรณ์ที่มีอยู่แล้ว จะได้รับการส่งเสริมให้มีความชัดเจนและแม่นยำยิ่งขึ้น พลังของพญานาคจะช่วยขจัดความสับสนและภาพลวงตา ทำให้คนวันจันทร์สามารถใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจที่สำคัญทั้งเรื่องงานและการลงทุนได้อย่างมั่นใจและเป็นประโยชน์ การประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต คนเกิดวันจันทร์จึงเหมาะอย่างยิ่งที่จะมีพญานาคเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเสริมดวงชะตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถในการสื่อสาร เสน่ห์ และความเมตตา เช่น งานที่ต้องติดต่อกับผู้คน การค้าขาย ตัวแทน นายหน้า งานบริการที่ต้องใช้เสน่ห์ในการโน้มน้าวใจ หรือพลังเมตตา เสริมการเจรจา งานที่เกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุน การเงินธนาคาร หรืองานที่ต้องมีการหมุนเวียนของกระแสเงินสด หรือพลังนาคราช เสริมโชคการเงินและความคล่องตัว งานศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ นักเขียน ศิลปิน หรืองานที่ต้องใช้จินตนาการและความละเอียดอ่อน หรือพลังน้ำ เสริมจินตนาการให้ไหลลื่นและมีเสน่ห์ดึงดูด การหมั่นบูชาพญานาคด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และระลึกถึงบารมีของท่าน จึงเป็นการเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง และความสมหวังในทุกมิติของชีวิตสำหรับคนวันจันทร์ ทำให้กระแสชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่นสงบเย็น และเปี่ยมไปด้วยโชคลาภเหมือนสายน้ำที่ไหลรวมลงสู่มหาสมุทรแห่งความสำเร็จอย่างยั่งยืนและสมบูรณ์
คนเกิดวันเสาร์ผู้แบกกรรมหนักและเส้นทางสู่การชำระบุญ แคล้วคลาดและเปิดโชคด้วยบารมีพญานาค คนเกิดวันเสาร์มีดาวประจำวันคือดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลอย่างมากในทางโหราศาสตร์ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความหนักแน่น ความอดทน ความจริงจัง และความรับผิดชอบอย่างสูง ธาตุประจำวันคือธาตุไฟ แต่เป็นไฟที่ถูกกดทับหรือซ่อนเร้นไว้ใต้ผืนดิน บางตำราเป็นว่าเป็นธาตุไฟที่เย็นทำให้ชีวิตมักต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วง และต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาลกว่าจะประสบความสำเร็จ ช่อง ดาวเสาร์ มรณะ อุปสรรค และความเหน็ดเหนื่อยยากก่อนสำเร็จ ในทางโหราศาสตร์ ดาวเสาร์ถูกจัดให้เป็นดาวบาปเคราะห์ที่สำคัญ มักถูกตีความว่าเป็นตัวแทนของมรณะ อุปสรรค ความหล่าช้า และความเหน็ดเหนื่อย คนที่เกิดภายใต้การปกครองของดาวเสาร์จึงขึ้นชื่อว่ามีชีวิตที่เหนื่อยกว่าวันอื่น ๆ อย่างชัดเจน โดยมีสาเหตุหลักตามหลักวิชาโหราศาสตร์คือ กรรมเก่าเยอะและหนักหน่วง ดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ และผลกรรมที่ต้องชดใช้ในชาตินี้ ตามความเชื่อทางโหราศาสตร์และกรรมวิบาก คนวันเสาร์มักจะต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้ง หรือต้องผ่านการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่สั่งสมมาจากอดีต ทำให้ชีวิตไม่ได้มาซึ่งความสำเร็จอย่างง่ายดาย ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและเวลา อุปสรรคแรงตามดวงชะตา ดาวเสาร์เป็นดาวที่เดินช้า ทำให้กระบวนการในชีวิตทุกอย่างดำเนินไปอย่างล่าช้า ต้องเผชิญกับความติดขัด ความขัดแย้ง และการถูกขัดขวางอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์ ความสำเร็จจึงมาถึงช้ากว่าที่คาดหวังเสมอ แต่เมื่อสำเร็จแล้วก็จะมีความมั่นคงอย่างยิ่งยวด ความยากลำบากเหล่านี้ทำให้คนวันเสาร์ต้องมีคุณสมบัติพิเศษคือ ความอดทน ความมานะ และความไม่ย่อท้อ ซึ่งเป็นพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่ในตัวตน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ความเหน็ดเหนื่อยยากที่ต้องเผชิญนั้น เป็นภาระที่หนักหน่วงต่อจิตใจและร่างกายอย่างแท้จริง สตา ตำรามหานาค มหายัน พลังนาคราชผู้ชำระทางบุญ เมื่อต้องเผชิญกับภาระและอุปสรรคที่หนักหน่วงเช่นนี้ โหราจารย์ในอดีตจึงได้ค้นหาวิธีการที่จะช่วยบรรเทา และพลิกผันดวงชะตาให้แก่คนวันเสาร์ โดยได้มีการบันทึกไว้ในตำรามหานาค มหายัน ซึ่งเป็นตำราที่เน้นการใช้พลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพสูงในการแก้ไขเคราะห์กรรม โดยได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้แบกกรรมหนักต้องพึ่งพลังนาคราช เพื่อเปิดทางจากเคราะห์สู่โชค หลักการนี้สะท้อนให้เห็นว่าพญานาคมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ต่อผู้ที่เกิดวันเสาร์ดังนี้ พญานาคเป็นผู้มีพลังอำนาจสูง พญานาคเป็นเจ้าแห่งบาดาลและพลังวารีอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิเดชในการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต พลังงานของพญานาคจึงสามารถทลายความติดขัดอันเกิดจากกรรมเก่า และอุปสรรคของดาวเสาร์ได้ พญานาคเป็นผู้ชำระทางเดินบุญ โดยพลังอำนาจในการปกครองธาตุน้ำและความซ่อนเร้น พญานาคจึงเปรียบเสมือนผู้ที่ทำหน้าที่เปิดทางและชำระล้างเส้นทางบุญ ที่ถูกอุปสรรคจากดาวเสาร์ปิดกั้นไว้ให้กลับมาโปร่งใส เมื่อเส้นทางบุญสะอาดแล้ว สิ่งดีงามและโชคลาภจึงสามารถไหลเข้ามาในชีวิตได้อย่างสะดวก นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนวันเสาร์เมื่อเริ่มบูชาพญานาคแล้ว จะเห็นผลชัดเจนที่สุดเมื่อเทียบกับคนวันอื่น เพราะเป็นการใช้พลังอำนาจที่สูงกว่า และตรงจุดกว่าในการจัดการกับปัญหาเชิงกรรมวิบากที่หนักหน่วง อาร์ชวิลอานุภาพแห่งการบูชาพญานาค พลิกเคราะห์เป็นโชค การบูชาพญานาคสำหรับคนวันเสาร์ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมโชคลาภทั่วไป แต่เป็นการแก้ปัญหาที่รากฐานของดวงชะตา ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างลึกซึ้ง โดยจะเสริมพลังในด้านที่คนวันเสาร์ต้องการมากที่สุดคือ หนึ่ง. ตัดเคราะห์หนักและอุปสรรค พลังนาคราชมีอานุภาพในการกำจัดสิ่งอัปมงคล และลดทอนความรุนแรงของเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิต การบูชาจะช่วยให้เรื่องร้ายๆ หรือปัญหาใหญ่ที่เคยทำให้ชีวิตติดขัด สามารถคลี่คลายลงได้รวดเร็ว หรือปัญหาที่เข้ามามีความรุนแรงน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นตามดวงชะตา สอง. แคล้วคลาดจากภยันตรายและวิบากกรรม ความเหน็ดเหนื่อยยากของคนวันเสาร์มักจะมาพร้อมกับการต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่อาจเป็นอันตราย หรือการถูกปองร้ายอย่างไม่คาดฝัน พญานาคจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอุบัติเหตุ ภยันตราย และจากการถูกใส่ร้ายป้ายสี ทำให้ชีวิตสามารถดำเนินไปได้อย่างสงบและมั่นคงมากยิ่งขึ้น สาม. เปิดทางให้มีสิ่งดีๆเข้ามา การพลิกผัน เมื่อพลังร้ายถูกชำระล้างออกไปแล้ว พลังอำนาจของพญานาคจะทำหน้าที่เปิดทางให้โชคลาภและความสำเร็จที่เคยถูกดาวเสาร์กักเก็บไว้ให้ปรากฏขึ้นในชีวิต ได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง จากที่เคยเหนื่อยก่อนสำเร็จ ก็จะกลายเป็นสำเร็จได้เร็วขึ้นและมั่นคงยิ่งกว่าเดิม สิ่งดีๆที่เข้ามานี้ มักจะมาในรูปแบบของอุปถัมภ์การมีผู้อุปการะ หรือการได้รับโอกาสที่ไม่คาดฝัน เอ็ม เอมเมรีการเปลี่ยนความเหนื่อยยากเป็นความมั่นคง ตามหลักการปรับธาตุและแก้ไขดวงชะตา การบูชาพญานาคเป็นการนำพลังวารีแห่งความยิ่งใหญ่ มาช่วยหล่อเลี้ยงไฟแห่งความอดทนของคนวันเสาร์ทำให้ไฟนั้นไม่ดับมอดไปเพราะความเหนื่อยล้า แต่กลับเป็นพลังที่ถูกเสริมให้มีความหนักแน่นและมั่นคงยิ่งขึ้น ความอดทนที่มาพร้อมโชค คนวันเสาร์มีความอดทนเป็นเลิศอยู่แล้ว เมื่อบูชาพญานาค ความอดทนนั้นจะได้รับการตอบแทนอย่างรวดเร็วและคุ้มค่า ไม่ต้องรอความสำเร็จนานหลายปีเหมือนที่เคยเป็น ความสำเร็จที่ยั่งยืน เมื่อพญานาคช่วยชำระทางเดินบุญ และนำโชคลาภเข้ามา ความสำเร็จที่ได้รับจะมีความมั่นคงและยั่งยืนตามธรรมชาติของดาวเสาร์ แต่ได้มาในจังหวะที่เหมาะสมและไม่เหนื่อยจนเกินไป ดังนั้นสำหรับคนเกิดวันเสาร์ การบูชาพญานาคจึงไม่ใช่การขอพร แต่เป็นการดำเนินกรรมฐานเพื่อปรับสมดุลวิบากกรรม เป็นการใช้พลังอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์มาช่วยแบกรับและชำระล้างภาระที่หนักอึ้งในชีวิต ทำให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข แคล้วคลาดปลอดภัย และเข้าถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตามที่ตั้งใจไว้